ทำไมเวลาเราเป็นลมเนี่ยเราต้องดมยาดม ซึ่งต้นคูณเป็นรุ่นที่ 4 ย้อนกลับไปเล่าให้เราฟังได้ไหมตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเพิ่งจะทราบวันนี้เหมือนกันว่าเริ่มจากร้านยาสมุนไพรจีนเล็กๆไม่ใช่ยาดมด้วย
รุ่นที่ 4 ครับใช่ ไม่ใช่
ทุกวันนี้จะขายของอ่ะแน่นอนมันมี social network มันมีการทำการตลาดมากมายณวันแรกที่เราเป็นยาดมแล้วอะครับตอนนั้นขายยังไงอะ
ครับ อุ้ยสนุกมากซึ่งผมเดาใจคุณทวดเนาะซึ่งผมเกิดไม่ทันนะผมไม่แน่ใจว่าคุณทวดฝันไหมหรือคิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะออกมาจากตรอกเล็กๆในเยาวราชแล้วก็กลายมาเป็นสินค้าที่คนไทยให้โอกาสเราคนทั่วโลกให้โอกาสเราที่โรงงานเนี่ยเรามักพูดกันเสมอเลยว่าทำยังไงก็ได้ ให้คนมาโรงงานเราวันไหนก็ได้เขาเห็นทุกอย่างเหมือนกัน
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับยาดมตาโป๊ยเซียนนะครับอยู่คู่คนไทยมา 88 ปีครับทุกคนครับจุดเริ่มต้นครับเขามาจากร้านขายยาสมุนไพรจีนเล็กๆที่เยาวราชครับวันนี้สู่ยาดมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราจะพูดคุยกับทายาทนะเรียกได้ว่าโอ้โหทายาทเจ้าของธุรกิจพันล้านรุ่นที่4นะครับผู้บริหารไฟแรงอยู่กับเราตรงนี้นะครับคุณต้นคูณครับดร.ณัฐพงษ์ลาภบุญทรัพย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นคูณนั่งสบายๆเลยวันนี้เราคุยชิวๆสบายเลย
ครับผม ฮะ อันนี้สบายแล้ว สบายแล้วสบายแล้ว
ยาดมตาโป๊ยเซียน
ครับ
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน88 ปี
ครับ
ผมจำความได้ว่าเกิดขึ้นมาก็จะเห็น แท่งนี้อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานอะไรเป็นหัวใจสำคัญนะครับต้นคูณที่ทำให้อยู่คู่คนไทยมา88 ปี
คือจริงๆผมว่า คุณภาพคือเราต้องซื่อสัตย์กับผู้บริโภคก่อนตั้งแต่ต้นกระบวนการเลยคือพูดอย่างเงี้ยคนบอกเฮ้ย
ครับ
PR แน่ๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆนะผมจะบอกว่าที่โรงงานเนี่ยเรามักพูดกันเสมอเลยว่าทำยังไงก็ได้ ให้คนมาโรงงานเราวันไหนก็ได้เขาเห็นทุกอย่างเหมือนกันตั้งแต่เรื่องของความสะอาดคุณภาพขั้นตอนการตรวจการผสมต่างๆผมว่าเรื่องนี้มันสำคัญถ้าเราซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราทำผมว่า ผลลัพธ์มันจะออกมาดีเหมือนเราทำอาหารทุกจานด้วยความใส่ใจมันก็จะอร่อยมันก็จะน่ากินทุกจานผมว่าคนรับไปสัมผัสได้
เหมือนใส่ใจแบบนี้มาตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้ทุกคน
วันแรกผมไม่ทันแต่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
แต่มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นอยู่ได้ไม่ถึง88 ปีแน่นอนผมแอบคิดในใจเหมือนกันว่า โป๊ยเซียนเนี่ย มันมาจากคำว่าอะไรอะครับมันมาจากเทพไหมต้นไม้โป๊ยเซียนก็มี
ไม่ใช่ต้นไม้เป็นเทวดาคือด้วยความที่แบรนด์มันเกิดในเยาวราชมันเป็นแบรนด์ของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องหาชื่ออะไรก็ตามแต่ที่มันคุ้นปากหรือมันเป็นที่คุ้นเคยของคนไทยเชื้อสายจีนซึ่งอยู่ในเยาวราชอยู่แล้วซึ่งผมเดาใจคุณทวดเนาะซึ่งผมเกิดไม่ทันนะผมไม่แน่ใจว่าคุณทวดฝันไหมหรือคิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะออกมาจากตรอกเล็กๆในเยาวราชแล้วก็กลายมาเป็นสินค้าที่คนไทยให้โอกาสเราคนทั่วโลกให้โอกาสเราผมไม่แน่ใจว่าคุณทวดฝันถึงขนาดนั้นไหมเพราะฉะนั้นวันแรกๆเราจึงเติบโตในย่านเยาวราชเราก็หา
ครับ ครับ
ชื่อเราก็หากิมมิคอะไรที่คนแถวนั้นรู้จักคนในรุ่นนั้นคุ้นเคยเซียนแปลว่าเทวดาอยู่แล้วโป๊ยเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่า8เทวดาทั้ง8เซียนทั้ง8เป็นคนจีนนับถือแล้วก็คุ้นเคยอยู่แล้วในศาลเจ้าเราเข้าไปเราก็จะเห็นอะไรเงี้ย
โป๊ยเซียนนั่นเองนะครับ88 ปีนี่ครบรอบ88 ปีแล้วก็โป๊ยแปลว่า8ด้วยนี่ถือว่ามงคลนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ก็เลข8ก็เต็มไปหมดเลยตอนนี้
ใช่8เซียน
<laughs> ครับ
88 ปี
ครับผม
นะซึ่งต้นคูณเป็นรุ่นที่ 4 ย้อนกลับไปเล่าให้เราฟังได้ไหมตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเพิ่งจะทราบวันนี้เหมือนกันว่าเริ่มจากร้าน
รุ่นที่4ครับใช่
ยาสมุนไพรจีนเล็กๆไม่ใช่ยาดมด้วย
ไม่ใช่มันเริ่มตอนปี 2479 สมัยรัชกาลที่ 8 ก่อนสงครามโลกครั้งที่2อีก
2479
ก็ตอนนั้นน่ะเราก็เป็นร้านขายยาสมุนไพรเพราะว่าคุณทวดอ่ะอพยพมาย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็มีความรู้ทางด้านนี้เราก็ทำหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นยาน้ำยาเม็ดมีกอเอี้ยะมีอะไรต่างๆซึ่งเราก็โตจากการเป็นร้านขายยาจีนเล็กๆนั่นแหละมีสูตรมีอะไรต่างพัฒนามาจริงทุกวันนี้สูตรยาเก่าๆหลายอย่างก็ยังเก็บอยู่นะไม่รู้ยังเก็บอยู่อยู่ที่โรงงานยังมีอยู่
ครับ เก็บอยู่ แล้วทำมีท่าไหนทำไมมาต่อยอดด้านยาดมได้ครับ
ผมว่ามันคงจะประมาณนี้นะก็คือเหมือนบางร้านขายอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยแล้วสักพักเราก็พบว่าเฮ้ยมันมีเมนูหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันฮิตอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเมนูยอดนิยม สุดท้ายร้านนั้นเลย transform ตัวเองไปขายกะเพราอะไรอย่างเงี้ย เราก็โตมาประมาณนั้นเหมือนกัน
มันเป็นความโดดเด่นในร้านเรา
ใช่ใช่ครับ
เราได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าความเป็นยาดมเนี่ยลูกค้าชอบ
ใช่
จากร้านยาเล็กๆนะคุณผู้ชมนะมองเห็นแล้วว่าอะไรของเราที่โดดเด่นแล้วก็พัฒนาต่อยอด88
ครับ
ปีผ่านไปถือว่าเป็นยาดมอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะ
ครับ
บังเอิญจังเลยผมนะพกติดตัวอยู่แล้ว
อันนี้บังเอิญจริงเหรอ
บังเอิญจริงๆครับ ตราโป๊ยเซียนแล้วผมจะซื้อสีชมพูเสมอเลยแต่ละสีเนี่ยเหมือนกันไหมกลิ่นน่ะสีเหลืองสีฟ้าสีอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ อ๋อเหรอ เหมือนนี่ผมตอบคำถามนี้รอบที่สัก 30,000 แล้วมั้ง
30,000 แล้วอ่ะถือว่าผมเป็น
เหมือน
31,000 แล้วกันตอบเคลียร์ตรงนี้ว่ามันกลิ่นเหมือนกันไหม
31,000 เหมือน
สีแต่มันผมจะมีสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวอะไรพวกนี้
เขียวชมพูชมพูเข้มแล้วก็สีม่วงอยากทำ
ต่างกันยังไงอ่ะ อ๋ออยากทำเฉยๆเลย
อยากทำ แค่นั้นเองเฉยๆ
ถ้ามันมีอันเดียวมันอาจจะดูโดดๆนิ่งๆกันไหม
อยากให้มันมีสีสันอยากให้เวลาแขวนขึ้นไปในร้านค้าต่างๆเนี่ยคนจำได้
ครับ ครับทุกวันนี้จะขายของอ่ะแน่นอนมันมี social network มันมีการทำการตลาดมากมายณวันแรกที่เราเป็นยาดมแล้วอะครับตอนนั้นขายยังไงอ่ะ
ครับ สนุกมากเราไปอยู่กับมหรสพการละเล่นเช่นไปอยู่กับงิ้วไปอยู่กับโชว์ละครเร่ร้านข้าวต้มร้านอะไรเงี้ยมีคนมานั่งกินใช่ไหมแบบโต๊ะจีนเป็นโต๊ะกลมๆอย่างเงี้ยนะครับ direct sale แบบออฟไลน์เข้าไปในร้านเลยแล้วเราก็ไปเล่นละครเหมือนซิทคอมอะตึงโป๊ะอย่างเงี้ยหรือว่าเหมือนตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขายสินค้าไปด้วย
เฮ้ยผมชอบแนวทางการขายเหมือนดู ad โฆษณาเลยผ่านตาตัวเอง
เหมือนดู ad เหมือนดู ad ถูกต้อง
เดินเข้าไปคู่เลยสองคนเอ้ยเอ็งวันนี้เป็นอะไรวะหน้าหมองๆเอ็งดูเหนื่อยๆนะ
ใช่ก็เนี่ยเมียด่ามาบ่นไม่หยุดเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็นน่าเบื่อมาก
โอ้ เหนื่อยใช่ไหมเพลียใช่ไหมเอาไอ้นี่ไปใช้สิจุบเข้าไปโปยเซียนไง
เอ อ อะไรอ่ะ ดีใช่ไหมอันนี้ประมาณนี้
แบบนี้เลยแล้วหลายคนเนี่ยมันเป็นความคลาสสิกมากซึ่งผมเกิดมาผมก็เห็นท่านี้อยู่แล้วคือเอาจุบเข้าไปในจมูก
อย่าทำ
ไม่ควรเหรอ
ไม่ควร
เอาจริงๆแล้วฟังกันตรงนี้เลยไม่ควรเหรอ
ไม่ใช่ไม่ควรอันนี้บอกตรงเลยหนึ่งมันอันตราย คุณหกล้มอย่างเงี้ยแล้วหลอดยาดมมันทิ่มเข้าไปในจมูกอ่ะมันก็บาดเจ็บใช่ไหม
อันนี้หนึ่งจากภายนอกก่อน
อันที่สองเลยลมหายใจของเรามีเชื้อโรค น้ำมูกมีสารคัดหลั่งมีอะไรต่างๆพวกนี้มันมีเชื้อโรคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราคาไว้แบบว่าเราหายใจเข้าแล้วเราก็หายใจออกเอาเชื้อโรคอ่ะฝังลงไปในหลอดยาดมของคุณ
อ๋อจะกลายเป็นเชื้อโรคอยู่
ถ้าเกิดสมมติ
ในนี้
ถ้าเปิดฝาไว้แล้วหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกรดลงไปตลอดเวลา มันเชื้อโรคมันจะลงไปอยู่ในนั้น
อ๋อนี่เพราะฉะนั้นไม่ควร
บางคนที่ถามว่าทำไมกลิ่นเปลี่ยน บางครั้งมันเป็นเพราะว่ามันมีการปนเปื้อนจากข้างนอกเข้าไปเพราะฉะนั้นจึงไม่แนะนำว่าก็เอาใกล้ๆจมูกหรือติดจมูกแค่นั้นเอาแบบปลอดภัยดีกว่า
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าใช้ทาผมเป็นคนหนึ่งผมไม่รู้สูตรนี้ถูกหรือผิด
ครับ
แตะไว้ตรงจมูกได้ไหมฮะ
ได้ใช้นวดอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแบบคลายเครียด
ได้ไหม ครับ
หรือว่าช่วยให้เราสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่มันทำมาเพื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ครับผม
สโลแกนนี้อย่างยาวนานแล้วก็เข้าใจตรงกันแล้วนะครับคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าทำไมเวลาเราเป็นลมเนี่ยเราต้องดมยาดม
ครับ เพราะว่ามันสดชื่นมันเป็นอะไรที่ทำให้ร่างกายเราตื่นตัวสดชื่นขึ้นมาแต่จริงๆไม่ต้องรอให้เป็นลมแล้วค่อยดมไหม ก็ดมไปก่อนซะตั้งแต่ยังไม่เป็นลม
อ๋อ
เวลาเริ่มเหนื่อยๆเริ่มรู้สึกว่ามันเครียดเริ่มรู้สึกว่ามันล้าเหลือเกินอากาศร้อนหนุนนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ใช้ได้เพิ่มความสดชื่นระหว่างวัน
ไม่ต้องรอเป็นลมไปซะก่อน
ใช่
ดมระหว่างวันได้
ใช่ครับใช่ถ้าคุยกับผมแล้วมันเหนื่อยนะก็พี่อุ่นก็เอาซะหน่อย
สดชื่นขึ้นมาทันที
ใช่
วันนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยกับคุณต้นคูณนะครับทำให้ได้รู้จักยาดมตาโป๊ยเซียนนะครับพูดคุยกันแล้วก็ไม่แปลกใจครับที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน 88 ปีนะครับ EP หน้าครับคุณต้นคูณนะครับผู้บริหารของเราจะพาทุกคนนะครับไปดูครับจุดเริ่มต้นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของยาดมตาโป๊ยเซียนที่เยาวราชว่าจุดเริ่มต้นนั้นเกิดขึ้นตรงไหนอะไรยังไงบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนรอติดตาม EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณคุณต้นคูณมากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เราจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่พามาเยาวราชเพราะว่าเราจะพามาดูวัดลับเก่าแก่ที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์อยู่ในเยาวราชซอย
ยังไงสิ
8 นี้ ร้านอาหารลับพอมากินอันนี้ปุ๊บอะชอบมากลงตัวมากๆ ร้านขนมลับมันคือขนมที่คุณหากินที่อื่นอะไม่ได้เลยอร่อยขนาดนี้ดีขนาดนี้จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าโป๊ยเซียนเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยที่ไหนอาม่าน่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้วอาม่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาม่าอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ 88 อุ้ยอายุเท่ายาดมโป๊ยเซียนเลย
โอ้เท่ากันเลย
เฮ้ยเหมือนหนังแปดเซียนข้ามทะเลใช่ป่ะ
มีใช่แปดเซียนข้ามทะเล
ใช่
ผมไม่ทันหนังอะคือต้องเรียนประวัติศาสตร์ถึงได้รู้ว่าอ๋อมันมีความเชื่อชุดนี้แปดเซียนข้ามทะเลที่ทะเลตงไห่
แปดเซียนน่ะข้ามตรงทะเลตรงไห่ไงคุณไม่เคยดูใช่ไหมแล้วเขาก็ไปที่มหาสมุทรอาร์กติกอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเขาขึ้นไททานิกไปด้วย
แปดเทพอสูรมังกรฟ้าก็มาจาก
อันนี้ผมทันเตียบอกกี้
ใช่เฮ้ยนั่นมังกรหยก
คุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าต้นคูณทันยุค 90 หรือเปล่าเขาจะมีเด็กวัยรุ่นเนี่ยเอาเหมือนกับสีตรงนี้มาต่อกันเป็นแก๊งโป๊ยเซียนกัน
ทัน
หลากหลายสีเลยอ๋อนี่
หกสีเรียงกันให้ครบทุกสี <laughs> ของเล่นยุค 90 ใครเคยทำบ้างสารภาพมาไม่ถ้าใครคอมเมนต์ว่าเคยทำเนี่ยรู้อายุเลยนะ
ของเล่นยุค 90 นะ ไอ้นี่ไอ้ตัวมอสอยู่กล้องนี้ยกมือเมื่อกี้
<laughs> อย่างเงี้ย รู้อายุ
ชวนคุยเรื่องนี้ครับคุณต้นคูณครับเพราะว่าหลายคนมีปัญหาเหมือนกันคือมียาดมชอบพกโป๊ยเซียนอยู่แล้ว
ครับ
แต่หาย
ไม่รู้
แค่ฝา
แก้ไงผมก็หาย
หายเหมือนกันใช่ไหมบางที
<laughs> หายก็เห็นบางคนอะแว่นตาหาย
กุญแจรถหาย
กุญแจรถหายหมวกหายอะไรอย่างเงี้ย
เมียหาย
ฮะเอ้ยก็ดี <laughs>
ก็